สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันจะมาแชร์ประสบการณ์ การให้ปุ๋ยทางใบ ให้อาหารเสริมหรือว่าธาตุรองให้กับทุเรียนที่สวน ให้เพื่อนๆที่กำลังปลูกทุเรียนมือใหม่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับเพื่อนๆที่สวนผม โดยมากแล้วผมจะไม่ค่อยใช้นะครับ ผมก็ซื้อมานะครับซื้อมาไว้ แต่ก็ไม่ค่อยใช้นะครับ ก็จะไปเน้นทางดินมากกว่านะครับ ที่ผมทำก็คือเป็นการ หว่านปุ๋ย อินทรีย์นะครับก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับก็จะมีเคมีมาสลับมากระตุ้นนะครับ เพราะว่าการให้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันจะทำให้ดินของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสียนะครับมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ดินที่ผมผสมนั่นแหละนะครับที่ตามคลิปต่างๆที่ผมทำไปเนี่ยก็คือดินหินลูกรังผสมกับดินหมักใบไม้นะครับใบไม้ที่มันทับถมกันนะครับ มาผสมกัน ต่อมาก็เป็นการหว่านปุ๋ยก็คือหว่านปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์ตามปกตินะครับ ก็ให้ไป แล้วก็จะมีพวกไตรโคเดอร์มานะครับมาพ่นให้นะครับการรักษานะครับมาพ่น แล้วก็ต่อมาก็จะมี การผสม ดินนะครับก็เป็นดินหินลูกรังที่ผมใช้นี่แหละนะครับ ผสมกับดินหมักใบมะขามใบอะไรที่มันทับถมกันที่ผมมีนะครับผสมกันหว่านบางๆนะครับหว่านบางๆเป็นการเติมวัตถุอินทรีย์นะครับเติมหว่านให้ ก็คือว่า หินลูกรังนะครับหินลูกรังที่ผสมมาเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับว่ามันเป็น ตัวแทนของไนโตรเจนนะครับมันจะสร้างความเย็นนะครับมันจะทำความเย็นบริเวณผิว ทุเรียนของเราอย่างนี้นะครับ ส่วนดินเหนียวที่มันติดมานะครับ มันก็จะมีความชุ่มในตัวนะครับ เวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะ รักษาความชุ่มไว้นานนะครับเพื่อนๆมันจะรักษาไว้นานเลยนะครับ โคกทุเรียนเราเนี่ยจะเย็นนะครับสังเกตว่าเอามือไปแตะผมสังเกตว่าเอามือไปแตะที่ผิวของดินเนี่ย มันจะมีความเย็นนะครับที่ทุเรียนสวนผมนะครับ ส่วนดินหมักใบไม้เนี่ยมันก็เป็น ธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ มันมีไม้ผุๆเศษไม้ผุๆอะไรต่างๆเนี่ยพอมันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นดินกลายเป็นวัตถุอินทรีย์นะครับอินทรีย์วัตถุเนี่ยนะครับ ให้กับโคกทุเรียนของเรานะครับ ทีนี้การพ่น ธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยนะครับเพื่อนๆนานๆผมจะพ่นครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับผมซื้อมานะครับนี่2ตัวนะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ผมซื้อมาเก็บไว้2ตัว อันนี้นะครับตัวนี้ผมก็ พ่นไปน่าจะเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้พ่นอีกเลยนะครับนี่ ผมจะเน้นที่ สังกะสีนะครับเพื่อนๆนี่ สังกะสีเนี่ย 12% นะครับสังกะสีเนี่ย ส่วนไนโตรเจนเนี่ยก็6นะครับ 6% ฟอสฟอรัสเนี่ยก็12โพแทสเซียมเนี่ย26นะครับนี่ครับ ปุ๋ยทางใบหรือว่า ธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยนะครับ แต่ละชนิดแต่ละอย่างเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับเกี่ยวกับธาตุนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับว่าจะเน้นที่ตัวไหนนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้นะครับ สังกะสีน่าจะ 4% นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยมันมียางรัดนะครับเดี๋ยวผมไม่ เอาออกดู มันอยู่ที่เราจะเลือกนะครับ แต่ถ้าผมที่ใช้มานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะดีนะครับสังกะสีนี่เราเพิ่มนะครับเพิ่มเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไปดูทุเรียนนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นใบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะไม่พ่นนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็เป็นปกติของใบทุเรียนนะครับนี่ ถึงมันจะไม่เขียวเข้ม เท่าไหร่นะครับ มันพอไปได้ ก็ไม่จำเป็นต้องพ่นนะครับนี่ พ่นบ่อยๆมันไม่ดีนะครับเกี่ยวกับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ มันเหมือนกับน้ำตาลทางด่วนนะครับ พอพ่นปุ๊บมันได้กินเลยเนี่ยมันก็ พืชมันก็เหมือนคนเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าเราใส่อะไรเยอะๆนะครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปเนี่ย ทุเรียนหรือว่าพืชของเราเนี่ย มันก็ส่งผล <laughs> มีปัญหานะครับมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวก็ป้อนอันโน้นป้อนอันนี้ให้นะครับ ดูเหมือนว่าใบจะไม่เขียวเข้มก็ไปหาอันโน้นอันนี้มาใส่เนี่ยนะครับ ผมก็จะไม่ทำนะครับที่สวนนะครับ ถ้าเป็นใบที่มีลักษณะที่ว่าเส้นใบนะครับเส้นตรงกลางใบเนี่ยนะครับแล้วก็เส้นทะแยงนะครับเส้นทะแยงมาเนี่ย มันจะออกเหลืองๆนะครับถ้ามันออกเหลืองๆเมื่อไหร่แล้วก็ เส้นตรงกลางมันจะเขียวอย่างนี้นะครับมันจะเขียวเส้นเนี่ยมันจะเหลืองนะครับ อันนั้นนะครับค่อยมาพ่นนะครับ มันเหมือนกับว่ามันขาดธาตุนะครับอาจจะเป็นธาตุสังกะสีพวกนี้นะครับ เราก็มาพ่นนะครับพ่นธาตุรองธาตุเสริมให้นะครับพ่นได้นะครับตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องจำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องพ่นนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับถ้าเป็นใบแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับส่วนต้นนั้นก็เนี่ยต้นนี้ก็ใบจะออกเหลืองหน่อยนึงนะครับนี่นะครับ เนี่ยใบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขาดธาตุนะครับเพื่อน ผมคิดว่ามัน มีปัญหาในเรื่องของต้นพันธุ์นะครับต้นนี้เพราะว่าผมแจ้มานานนะครับ ทีแรกเขาเป็นใบเหลืองนะครับใบเหลืองมากเลย พอใส่ปุ๋ยใส่อะไรธาตุรองธาตุเสริมมันก็อยู่อย่างนี้นะครับมันอาจจะเป็นที่กิ่งพันธุ์นะครับเพื่อนนี่นะ นี่ ผมว่าลำต้นมันแก่นะครับต้นนี้นี่ กิ่งพันธุ์เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะแก่นะครับเนี่ย นะครับผมเลือกมาเนี่ยมัน ทีแรกก็คิดว่ามันดี นะครับ แต่ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ดีกว่าที่แต่ก่อนนะครับดีกว่าแต่ก่อนนะครับ นี่ครับ ทุเรียนนะครับวันนี้ก็ มาแชร์ให้เพื่อนได้รับชมรับฟังตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับการพ่นธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ผมว่า ไม่ค่อยดีนะครับพ่นบ่อยๆไม่ดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ